สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับต้อนรับพี่น้องสู่การศึกษาหนังสือโรมแบบเจาะลึกนะครับฉบับออนไลน์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้พิจารณาพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันวันนี้เรามาถึงโรมบทที่10นะครับ โรมบทที่10ซึ่งต่อมาจากบทที่9นั่นเอง ตามที่ผมได้เกริ่นไว้กับพี่น้องใน2ม้วนก่อนนั้นนะครับว่าตั้งแต่บทที่9จนถึงบทที่11เปาโลได้เขียน หนังสือโรมนี้พูดหรือกล่าวถึงเฉพาะเจาะจงนะครับผู้ที่รับจดหมายที่เป็นชาวยิวเท่านั้น เพราะว่าเปาโลต้องการที่จะชี้แจงหรืออธิบายให้กับชาวยิวที่อ่านจดหมายเข้าใจว่า คนเหล่านี้นะครับพงศ์พันธุ์ของประเทศอิสราเอลนี้พวกเขาเป็นประเทศที่ได้รับการทรงเลือกจากพระเจ้า แม้แต่สง่าราศีต่างๆ พระเมสสิยาก็มาประสูติในเชื้อวงศ์ของพวกเขานะครับแต่เปาโลอธิบายให้เข้าใจว่าในท่ามกลางชาวยิวทั้งหมดไม่ใช่ทุกคนที่เป็นอิสราเอลแท้ เหมือนกับที่อิสยาห์ได้กล่าวไว้นะครับถ้าพระเจ้าไม่ทรงโปรดเมตตาพวกเราก็จะเป็นเหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา เปาโลพยายามอธิบายว่าเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาเมื่อพระเมสสิยามาแล้วนะครับเหตุไฉนชาวยิวส่วนใหญ่จึงไม่ได้รับความรอดในบทที่9นะครับเรามีโอกาสได้พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ไม่ใช่เพราะการกระทำ ของมนุษย์ที่จะชอบธรรมแต่เกิดจากการทรงเลือกของพระเจ้านั่นเอง และเปาโลสรุปนะครับในบทที่9นั้นก่อนที่จะจบในข้อที่30จนถึงข้อที่33คนต่างประเทศที่ไม่ได้แสวงหาความชอบธรรมกลับพบความชอบธรรมเพราะอะไร เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้แสวงหาโดยการประพฤติแต่แสวงหาโดยความเชื่อ ซึ่งแตกต่างจากคนอิสราเอลนะครับที่ปฏิบัติตามความชอบธรรมมาตลอดเวลาพยายามรักษากฎตลอดเวลาแต่กลับยังไม่ได้รับความชอบธรรม เพราะอะไร เปาโลบอกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้แสวงหาพระเจ้าตามความชอบธรรม จากความเชื่อนะครับแต่เขาแสวงหาพระเจ้าจากความชอบธรรมโดยการประพฤติของตัวของเขาเอง ดังนั้น เปาโลจบในบทที่9โดยชี้ให้เห็นว่าการที่ชาวยิวส่วนน้อยได้รับความรอดนั้นเป็นเพราะการทรงเลือกของพระเจ้า และชาวยิวส่วนใหญ่ มีความเข้าใจในธรรมบัญญัติผิดนะครับเขาคิดว่าเขาต้องรักษากฎ108,900 ตามที่ผมเคยเกริ่นไว้กับพี่น้องนะครับกฎของชาวยิวมีประมาณ613ข้อเนี่ยเขาถือว่าเขาจะต้องพยายามรักษาให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะได้รับความรอด โดยการกระทำนะครับเหมือนกับศาสนาล้อมรอบเราส่วนใหญ่ ใครทำดีคนนั้นก็จะได้ดีนะครับเหมือนกับศาสนาล้อมรอบที่พยายามรักษาตัวเองตามกฎ เพื่อที่จะเป็นคนดี และเพื่อจะไปสวรรค์ แต่นะครับในความหมายของพระเจ้าความรอดไม่ได้เกี่ยวกับการประพฤติดีของมนุษย์เลยความชอบธรรมที่พระเจ้ายอมรับได้ไม่ได้เกิดจากการทำของมนุษย์คนใดคนหนึ่งนะครับแต่ความชอบธรรมที่พระเจ้ายอมรับคือการกระทำของพระบุตรองค์เดียวของพระองค์บนไม้กางเขน นั่นเป็นเหตุผลที่ในบทที่10ที่เราจะขึ้นตอนนี้นะครับเปาโลจะกล่าวถึงชาวอิสราเอลที่เขาไม่ได้รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ตั้งไว้นะครับคือความชอบธรรมที่เกิดจากความเชื่อเนี่ยอิสราเอลส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าใจ แต่คนเหล่านี้อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตัวเองขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายเดี๋ยวเราจะพบในบทที่10นี้เองนะครับ เอาละในบทที่10ข้อที่1นะครับจนถึงข้อที่2พี่น้องทั้งหลายความปรารถนาในใจของข้าพเจ้าและคำวิงวอนขอต่อพระเจ้าเพื่อคนอิสราเอลนั้นคือขอให้เขาได้รับความรอด ข้าพเจ้าเป็นพยานให้เขาว่าพวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะปรนนิบัติพระเจ้าแต่ไม่ได้เป็นตามปัญญา เช่นเดียวกันกับบทที่9ในข้อที่1จนถึงข้อที่3เปาโลพูดเหมือนกันเลยนะครับเปาโลกล่าวถึงความเจ็บร้อนในใจเสมอ จนอยากจะถูกสาปให้ขาดจากพระคริสต์เพื่อเห็นแก่อิสราเอลนะครับญาติสนิทฝ่ายเนื้อหนังของเปาโลเอง ที่นี่เปาโลย้ำอีกครั้งหนึ่งในบทที่10ข้อที่1ว่าความปรารถนาในใจของข้าพเจ้านั้นอยากจะให้อิสราเอลได้รับความรอด ในข้อที่1จนถึงข้อที่4นะครับอิสราเอลมีใจร้อนรนแสวงหาความชอบธรรม แต่เขาแสวงหาความชอบธรรมไม่ถูกตามที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ อิสราเอลถือว่านะครับหรือชาวยิวถือว่าเปาโลเนี่ยเป็นคนที่ทรยศชาติ เพราะอะไร เพราะเปาโลเมื่อรู้จักกับพระเยซูแล้วเปาโลรู้ว่าความชอบธรรมของท่านไม่ใช่เกิดจากการกระทำของท่านตามธรรมบัญญัติ เหมือนกับคำสอนของรับบายต่างๆแต่ความชอบธรรม ที่พระเจ้าจะยอมรับต้องเกิดจากการที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อที่จะลบล้างความผิดบาป และพวกเราที่จะได้รับความชอบธรรมจะต้องแสวงหาความชอบธรรมนี้โดยความเชื่อไม่ใช่การประพฤตินะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ความคิดของเปาโลหลังจากที่เจอกับพระเยซูแล้วเนี่ยสวนทางกับชาวยิวส่วนใหญ่ คนเหล่านั้นจึงถือว่าเปาโลเป็นคนทรยศชาติเมื่อไปประกาศพระคำของพระเจ้าที่ไหนนะครับ เราจะสังเกตในพระธรรมกิจการว่าเปาโลก็ถูกต่อต้านจากกลุ่มชาวยิวด้วยกันเอง ในกิจการบทที่21นะครับในข้อที่20จนถึงข้อที่22เนี่ย เราจะพบว่า คำพูดต่างๆเหล่านี้นะครับกล่าวถึงการแก้ตัวของเปาโล และการที่ชาวยิวส่วนใหญ่ได้ยินเสียง เล่าลือเกี่ยวกับเปาโลล้วนแล้วแต่เป็นความเข้าใจผิดนะครับเขาคิดว่าเปาโลเนี่ยเป็นผู้ที่ทรยศชาติเอาละครับเราจะเริ่มอ่านข้อนี้ไปด้วยกันนะครับ กิจการบทที่21ข้อที่20นะครับจนถึงข้อที่22เมื่อคนทั้งหลายได้ยินจึงสรรเสริญพระเจ้าแล้วเขาทั้งหลายกล่าวกับเปาโลว่าพี่เอ๋ยท่านเห็นหรือยังว่ามีพวกยิวสักกี่พันคนที่เชื่อถือและพวกเขาทุกคนมีใจกระตือรือร้นในการถือธรรมบัญญัติเขาทั้งหลายได้รับคำบอกเล่าเรื่องท่านว่าท่านสั่งสอนพวกยิวทั้งหมดที่อยู่ในหมู่ชนต่างชาติให้ละทิ้งโมเสสและบอกว่าไม่ต้องให้บุตรของตนเข้าสุนัตหรือประพฤติตามธรรมเนียมเก่าเรื่องนี้ควรจะทำอย่างไรคนทั้งหลาย คงจะทราบแล้วว่าท่านมา ย้ำในข้อที่21นะครับ คนทั้งหลายได้รับคำบอกเล่าเรื่องท่านว่า แสดงว่ามีการเล่าลือต่อๆกันมานะครับว่าเปาโลเนี่ยเป็นคนที่ สอนผิดนะครับเป็นคนที่สอนให้ชาวยิวละทิ้งกฎบัญญัติของโมเสสนะครับและไม่อนุญาตให้บุตร รับสุนัต ให้ชาวยิวที่มีลูกเนี่ยรับสุนัตตามกฎบัญญัติของโมเสส ดังนั้นในแนวคิดของชาวยิวศตวรรษแรกนั้นเขาถือว่าเปาโลเป็นคนที่ทรยศชาติ แต่ตรงกันข้ามกับเปาโลนะครับเปาโลเนี่ยมีความรักในใจต่อพี่น้องเพราะการหลงหายไปของการไม่เชื่อความจริงของชาวยิวที่เป็นเชื้อสายของท่านฝ่ายเนื้อหนัง เปาโลทราบนะครับว่าระบบเดิมเนี่ยระบบการถวายเครื่องบูชาของอาโรนเนี่ยไม่สามารถที่จะนำมนุษย์ถึงความสำเร็จได้ เช่นนะครับในพระธรรมฮีบรูบทที่10ในข้อที่11ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูวาดภาพว่าปุโรหิตยืนปฏิบัติทุกวันนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะนำความรอดมาให้กับมนุษย์ ฮีบรูบทที่10นะครับในข้อที่11ส่วนปุโรหิตทุกคนก็ยืนปฏิบัติกิจอยู่ทุกวัน โดยการนำเครื่องบูชาอย่างเดียวกันมาถวายเสมอๆเครื่องบูชาเหล่านั้นไม่มีวันลบล้างบาปได้เลย เปาโลรู้นะครับเพราะเปาโลเป็นถึงฟาริสี เมื่อเจอกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วได้รู้จักความจริงแล้ว เปาโลเข้าใจแล้วนะครับเข้าใจว่าอะไร ในระบบของอาโรนเนี่ยการถวายเครื่องบูชาไม่สามารถที่จะนำมนุษย์ถึงความสำเร็จได้ ถ้ามันถึงความสำเร็จได้เนี่ยคงจะต้องหยุด การถวายเครื่องบูชาไปแล้วนะครับ แต่ที่ถวายเครื่องบูชาตลอดทุกวันทุกวันเนี่ย เพราะมันไม่สามารถที่จะนำมนุษย์ถึงความสำเร็จได้ ข้อที่ 12 นะครับบนจอสกรีนนี้ แต่เมื่อพระคริสต์ทรงถวายเครื่องบูชาเพื่อลบบาปเพียงครั้งเดียวสำหรับตลอดไปแล้ว พระองค์ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้า ของแท้คือเมื่อพระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน นั่นเป็นเหตุผลนะครับที่เราทราบว่า เปาโลมีความหวงแหนมีความรักต่อชาวยิว ที่เป็นเชื้อสายของท่าน ปรารถนาจะให้คนเหล่านั้นได้รับความรอดครับ เพราะในพันธสัญญาเดิมหรือระบบ การถวายเครื่องบูชาไม่สามารถนำมนุษย์ถึงความรอดได้ พระธรรมโรมบทที่3นะครับในข้อที่19และข้อที่20เปาโลบอกว่าเราทั้งหลายรู้อยู่ว่าพระบัญญัติมีไว้สำหรับจะปิดปากมนุษย์ทุกคน เพื่อมนุษย์ทุกคนจะอยู่ภายใต้การพิพากษาของพระเจ้า ข้อ 20 บอกว่าเพราะในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีคนชอบธรรมสักคนหนึ่ง ที่ประพฤติตามพระบัญญัติแล้วจะชอบธรรมนะครับไม่มี เพราะว่าเรารู้จักความผิดนั้นก็โดยธรรมบัญญัติ การประพฤติตามพระบัญญัติไม่สามารถจะทำให้มนุษย์ถึงความสำเร็จได้นะครับ โรมบทที่ 7 ในข้อที่ 13 กาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 22 ก็พูดคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ เปาโลปรารถนาในใจอยากจะให้ชาวยิวที่เป็นพลไพร่ของพระเจ้าเชื้อสายของบรรพบุรุษของเขาเนี่ยได้รับความรอด และเปาโลเป็นพยานได้ว่าคนเหล่านี้มีใจกระตือรือร้นนะครับ ที่จะรับใช้พระเจ้า แต่ปัญหาอยู่ที่ไหน ปัญหาอยู่ที่ชาวยิวส่วนใหญ่ไม่เข้าใจถึงจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติของพระเจ้า ไม่เข้าใจถึงพระบัญญัติของพระเจ้า ว่าธรรมบัญญัติหรือพระบัญญัติของพระเจ้าเนี่ย ที่พระเจ้าประทานให้เนี่ย มีจุดประสงค์อะไรนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ในคำเทศนาขององค์พระเยซูคริสต์บนภูเขา มัทธิวบทที่ 5 ในข้อที่ 27 พระเยซูได้กล่าวสายสัมพันธ์ระหว่างตัวของพระองค์เองกับธรรมบัญญัติไว้อย่างนี้นะครับ มัทธิวบทที่ 5 ในข้อที่ 17 อย่าคิดว่าเรามาล้มเลิกธรรมบัญญัติและคำของบรรดาผู้เผยพระวจนะ เราไม่ได้มาล้มเลิก แต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ พระเยซูบอกว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อที่จะทำลายหรือล้มเลิกธรรมบัญญัตินะครับ แต่พระองค์มาเพื่อที่จะทำให้พระบัญญัตินั้นสมบูรณ์ทุกประการ ที่จริงแล้วคำว่าสมบูรณ์ในข้อนี้นะครับ ในภาษาเดิมเนี่ยมีความหมายถึง สำเร็จหรือเสร็จสิ้น ตามความหมายของหลักภาษานะครับ เช่นเดียวกันองค์พระเยซูคริสต์ไม่ได้มาตามที่ข้อที่เราอ่าน จะทำลายธรรมบัญญัติ แต่จุดประสงค์ที่พระองค์มานั้นคือทำให้ธรรมบัญญัติที่พระเจ้าให้กับชาวยิวนั้นสำเร็จโดยวิธีไหน โดยที่พระองค์เป็นผู้ที่กระทำ ตามพระบัญญัติทุกข้อโดยไม่พลาดเลย พี่น้องครับในความเป็นจริงแล้วพวกเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่มีใครที่สามารถที่จะทำได้ครบทุกข้อ ตั้งแต่เกิดนะครับไม่เคยพลาดเลยเว้นแต่องค์พระเยซูแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ในเมื่อพระองค์ได้เป็นผู้ที่ทำให้สำเร็จ ในหนังสือยอห์นบทที่19นะครับในข้อที่30ก่อนที่พระองค์จะปลงพระชนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้นะครับพระองค์ได้ กล่าววลีหนึ่งหรือประโยคหนึ่งบนไม้กางเขนนั้นพระองค์บอกว่าสำเร็จแล้ว โครงการไถ่บาประหว่างมนุษย์ กับพระเจ้าสามารถที่จะสำเร็จแล้วโดยที่องค์พระเยซูคริสต์เป็นคนกลางนะครับเป็นผู้ที่ทำให้พระเจ้ากับมนุษย์คืนดีกัน ดังนั้นธรรมบัญญัติเนี่ยเป็นสิ่งที่นำมนุษย์มาถึงพระเยซู เมื่อมนุษย์เข้าใจว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะทำตามกฎบัญญัติได้ทุกข้อ ดังนั้นมนุษย์จะต้องแสวงหาวิธีทางอื่นที่จะช่วยเขาก็คือระบบของความเชื่อนั่นเองนะครับที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์เรา ข้อ3จนถึงข้อที่4เพราะว่าเขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตนขึ้น พวกเขาจึงไม่ยอมอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าเพราะว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติเพื่อให้ทุกคนที่มีความเชื่อได้รับความชอบธรรม พี่น้องครับจากข้อที่เราอ่านเมื่อกี้ ชาวยิวไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้านะ พวกเขาประพฤติตามพระบัญญัติพยายามจะถือรักษาให้ครบทุกข้อนะครับและคิดว่าถ้ารักษาดีที่สุดพวกเขาจะมีสิทธิ์ที่จะได้ไปสวรรค์ อันที่จริงแล้วกฎเกณฑ์ของการประพฤติก็คือว่าเขาจะต้องไม่พลาดเลยสักข้อหนึ่งนะครับจากธรรมบัญญัติ อิสราเอลเนี่ยพลาดในสิ่งที่ควรเป็นรากฐานสำคัญของศาสนาของพวกเขา เมื่อเปาโลได้เขียนหนังสือโรมนี้นะครับท่านได้เขียนไว้ในบทที่1ข้อที่16ท่านบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพราะข่าวประเสริฐนี้ เป็นที่นำคนทั้งปวงถึงความรอดทุกคน พวกยิวก่อนนะครับและพวกต่างชาติด้วย ถ้าเราจะอ่านในโรมบทที่1ข้อที่17เนี่ย เปาโลจะใช้คำว่าความเชื่อนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ ความรอดนั้นมาถึงมนุษย์เรา โรมบทที่1นะครับในข้อที่17เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อ และเพื่อความเชื่อตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ เปาโลทราบนะครับว่า ความชอบธรรมที่พระเจ้ายอมรับเนี่ยเกิดจากความเชื่อในการกระทำของพระเจ้าในตัวขององค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน ไม่ใช่เกิดจากความชอบธรรมที่มนุษย์เราจะทำเอง ตามที่ผมให้อ่านเมื่อกี้นะครับในมัทธิวบทที่5ข้อที่17พระคริสต์ ไม่ได้มาเพื่อที่จะล้มเลิกธรรมบัญญัติ แต่มาเพื่อที่จะทำให้สำเร็จ คำว่าสำเร็จมาจากคำว่าเทลอสนะครับในภาษากรีก ข้างจอสกรีนนี้เลยนะครับเทลอสเทลอสหมายถึง ปลายทาง จุดจบ หรือการสิ้นสุด ในหนังสือกาลาเทียนะครับบทที่3ได้กล่าวถึงธรรมบัญญัติเปรียบเหมือนกับพี่เลี้ยงนะครับ บางแปลใช้คำว่าครูสอน กาลาเทียบทที่3ข้อที่24จนถึงข้อที่25ธรรมบัญญัติเป็นเหมือนพี่เลี้ยงหรือครูสอนเพื่อนำเรามาถึงพระคริสต์ เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กนะครับเราก็ยังอยู่ภายใต้บังคับพี่เลี้ยงคอยแนะนำสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิด เหมือนกับธรรมบัญญัติที่แนะนำสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดจนกว่าเมื่อเราโตขึ้น เรารู้แล้วว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดใช่ไหมครับ พระบัญญัติจึงเป็นสิ่งที่นำเรามาถึงพระคริสต์ เพราะพระเยซูผู้เดียวเท่านั้นนะครับที่รักษาพระบัญญัติได้หมดทุกข้อไม่พลาดเลย เช่นนะครับผู้เขียนหนังสือฮิบรูได้เขียนไว้ในฮิบรูบทที่4ฮิบรูบทที่4ในข้อที่15นะครับ ผู้เขียนหนังสือฮิบรูได้เขียนกล่าวถึง พระเยซูผู้เป็นมหาปุโรหิตใหญ่ของเราฮิบรูบทที่4ในข้อที่15เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนเราทุกอย่าง ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปอยู่ พี่น้องครับไม่มีมนุษย์คนไหนที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่เคยทำบาป เว้นแต่องค์พระเยซูคริสต์ผู้ที่เดินชีวิตถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า หนังสือ1เปโตรนะครับเปโตรก็พูดไว้เหมือนกันนะครับในหนังสือ1เปโตรบทที่2ในข้อที่22จนถึงข้อที่23นะครับ ข้อนี้บอกว่า พระองค์ไม่ทรงทำบาปเลย และไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย เมื่อเขากล่าวคำหยาบคายต่อพระองค์พระองค์ไม่ได้ทรงกล่าวตอบเขาด้วยคำหยาบคายเลย เมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์พระองค์ไม่ได้ทรงขู่อาฆาตแต่ทรงมอบพระองค์เองไว้แก่พระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม ทั้งสองหนังสือนะครับทั้งหนังสือฮีบรูก็ดีหรือ1เปโตรนี้ก็ดี ชี้ให้เราเห็นว่าองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ไม่มีความบาป พระองค์เดินชีวิตอย่างชอบธรรมเป็นเหตุที่ ธรรมบัญญัติสำเร็จเมื่อองค์พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อทุกคนที่เชื่อจะได้รับความชอบธรรมในพระคริสต์เป็นเหตุที่ทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสำเร็จนะครับกาลาเตียบทที่4ในข้อที่5บอกให้เราทราบเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นแล้ว ชาวยิวที่ไม่รู้จักธรรมบัญญัติ ไม่รู้จัก ความสำคัญของธรรมบัญญัติหัวใจของธรรมบัญญัติ แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตัวเองขึ้นนะครับตามข้อที่4พวกเขาจึงไม่สามารถจะมาถึงความรอดได้เพราะความชอบธรรมที่พระเจ้ายอมรับเกิดจากความเชื่อในการกระทำของพระเจ้าในตัวของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน แต่ชาวยิวกลับไปพึ่งการประพฤตินะครับโดยการกระทำของพวกเขาเองที่รักษากฎต่างๆดังนั้นระบบทั้งสองระบบจึงไม่สามารถที่จะเข้ากันได้ ข้อที่5นะครับโมเสสได้เขียนเรื่องความชอบธรรมที่มาทางธรรมบัญญัติว่าคนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น ข้อ5จนถึงข้อที่10นะครับอิสราเอลเสียพระพรไปโดยที่เขาไม่มีข้อแก้ตัว ข้อนี้ยกมาจากหนังสือเลวีนิติบทที่18ข้อที่5ทุกคนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติจะมีชีวิต โดยธรรมบัญญัตินั้น แต่นะครับเน้นเรื่องของการประพฤติ ในพันธสัญญาเดิมโมเสสบอกว่าคนที่ประพฤติตามจึงจะได้ชีวิต แต่ในพันธสัญญาใหม่พระเยซูบอกว่าคนที่เชื่อในพระองค์ก็จะมีชีวิต ในหนังสือโรมบทที่9นะครับข้อที่30โรมบทที่9ข้อที่30ที่เราศึกษาผ่านมาแล้ว เปาโลบอกว่าคนต่างประเทศที่เขาไม่ได้ประพฤติตามความชอบธรรม ก็มาถึงความชอบธรรม คือความชอบธรรมที่เกิดจากความเชื่อนั่นเอง ส่วนชาวยิวเนี่ย พวกเขาประพฤติตามความชอบธรรมตามธรรมบัญญัติแต่กลับไม่ได้มาถึงความชอบธรรม เพราะเขาไม่ได้แสวงหาโดยความเชื่อนะครับแสวงหาโดยการประพฤติ ดังนั้นเป็นคนละระบบเมื่ออิสราเอลจะเผชิญต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าคนเหล่านี้ไม่สามารถมีข้ออ้างได้ เพราะมนุษย์ทุกคนนะครับถ้าวัดกันที่การกระทำเนี่ย ไม่มีใครสามารถเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าได้แน่นอน หนังสือกาลาเทียนะครับกาลาเทียบทที่5ในข้อที่4ท่านเปาโลบอกว่าคนทั้งหลายที่ปรารถนาจะเป็นคนชอบธรรมนะครับ โดยการประพฤติตามพระบัญญัติก็ตกหรือหล่นจากพระคุณของพระคริสต์และทำให้พระคุณนั้นหล่นหายไปเลย การที่หันกลับไปนับถือกฎบัญญัติของโมเสสและพยายามจะชอบธรรมโดยการประพฤติ ทำให้พระคุณของพระเจ้านั้นหายไปเลยนะครับ คือจะไม่ได้รับพระคุณนั้นอีกต่อไป มัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 28 จนถึงข้อที่ 30 พระเยซูบอกว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข แสดงว่าความชอบธรรมไม่ได้เกิดจากการกระทำของมนุษย์แต่เกิดจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์ แต่ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยในโรมบทที่ 10 ข้อ 5 พระเจ้าบอกกับอิสราเอลว่าจะต้องประพฤติตามธรรมบัญญัตินะจึงจะได้ชีวิตเพราะตอนนั้นองค์พระเยซูคริสต์ยังไม่มานะครับ เหมือนกับเด็กที่จะต้องมีพี่เลี้ยงคอยบอกสิ่งที่ถูกและคอยบอกสิ่งที่ผิด ข้อ 6 จนถึงข้อที่ 8 แต่ความชอบธรรมที่มาทางความเชื่อว่าอย่างนี้ว่าอย่านึกในใจของตัวว่าใครจะขึ้นไปบนสวรรค์คือจะเชิญพระคริสต์ลงมา หรือใครจะลงไปยังที่ลึกคือจะเชิญพระคริสต์ขึ้นมาจากความตาย แต่ความชอบธรรมว่ายังไงก็ว่าถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่านอยู่ในปากของท่านและอยู่ในใจของท่าน คือคำซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อที่เราทั้งหลายประกาศอยู่นั้น ขึ้นต้นด้วยคำว่าแต่นะครับ แต่ระบบนิตินิยม การรักษากฎต่างๆเพื่อที่จะไปสวรรค์เนี่ย พยายามทำตามธรรมบัญญัติให้ได้เยอะทุกข้อนะครับ อันที่จริงไม่มีใครทำได้ตามที่ผมได้กล่าวไว้ เปาโลบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปถึงสวรรค์นะครับเพราะพระคริสต์ลงมาแล้ว และพระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเรียบร้อยแล้วเพียงแต่คุณเชื่อว่าพระคริสต์เป็นเจ้าชีวิต สุดท้ายก็จะสำเร็จโดยพระคริสต์นั้น เมื่อเรารับบัพติศมาก่อนที่เราจะรับบัพติศมาเราสารภาพว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ระบบของโมเสสคือการประพฤติตามกฎ ทุกข้อนะครับ ต่างจากระบบของความเชื่อที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ ข้อ 6 จนถึงข้อที่ 7 ที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับยกมาจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 30 ข้อที่ 12 จนถึงข้อที่ 14 ที่พูดถึงใครที่จะขึ้นไปบนสวรรค์เชิญพระคริสต์ลงมา และใครที่จะลงไปที่ลึกและเชิญพระคริสต์ขึ้นมาจากความตายนั้น ยกมาจาก2ข้อนี้เองนะครับ นี่คือพระสติปัญญาของพระเจ้าพระเจ้ารู้ครับว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถที่จะรอดได้โดยการกระทำของเราเอง ที่รักษากฎ 108,900 เนี่ย613 ข้อตามกฎบัญญัติของโมเสสไม่มีใครที่จะทำได้ เปาโลได้เขียนไว้นะครับในหนังสือ1โครินธ์หรือ1โครินธ์บทที่1ข้อที่18จนถึงข้อที่21เริ่มในข้อที่18ท่านเปาโลท่านบอกว่าคนทั้งหลายที่กำลังพินาศเนี่ยก็เห็นว่าไม้กางเขนเป็นเรื่องโง่ แต่เราที่กำลังจะรอดเนี่ยเราถือว่าไม้กางเขนเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า ไม้กางเขนเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าให้คนทั้งปวงที่เชื่อนะครับได้รับความรอด เปาโลบอกแบบนั้นเลยนะครับใน1โครินธ์บทที่1ข้อที่18และข้อที่19ลองอ่านดูก็ได้นะครับ ยาวไปจนถึงข้อที่21เพราะว่าคนทั้งหลายที่กำลังจะพินาศก็เห็นว่าเรื่องกางเขนเป็นเรื่องโง่ แต่เราที่กำลังจะรอดเห็นว่าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพราะมีคำเขียนไว้ว่าเราจะทำลายสติปัญญาของคนมีปัญญาและจะทำให้ความฉลาดของคนฉลาดสูญสิ้นไป คนมีปัญญาของยุคนี้อยู่ที่ไหนบัณฑิตของยุคนี้อยู่ที่ไหนนักโต้ปัญหาของยุคนี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงทำให้ปัญญาฝ่ายโลกเป็นความโง่แล้วไม่ใช่หรือ ย้ำในข้อที่21เพราะตามที่ทรงกำหนดไว้ตามพระสติปัญญาของพระเจ้าโลกไม่อาจรู้จักพระเจ้าได้โดยสติปัญญาของตนพระเจ้าจึงพอพระทัยจะช่วยพวกที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาโง่ๆนะครับ นี่คือพระสติปัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าเห็นว่าโลกไม่มีทางจะรู้จักพระเจ้าพระเจ้าจึงทรงโปรดช่วย โลกหรือว่ามนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ให้รอดโดยคำเทศนาเรื่องของพระเยซูคริสต์ เหตุฉะนั้นไม่ต้องเชิญใครที่ลงมาจากสวรรค์ ไม่ต้องเชิญใครที่ขึ้นมาจากที่ลึกครับเพราะองค์พระเยซูคริสต์พิสูจน์แล้วนะครับว่าพระองค์เป็นผู้นั้นเองที่จะช่วยมนุษย์ได้ ถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่านอยู่ในปากของท่านและอยู่ในใจของท่าน มันนำผมให้คิดถึงเฉลยธรรมบัญญัติบทที่30นะครับ ข้อที่15และข้อที่19พระเจ้าบอกกับอิสราเอลในสมัยนั้นว่าเราวางชีวิตและความตายไว้ข้างหน้าพวกเจ้า เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงเลือกทางแห่งชีวิต เช่นเดียวกันกับที่นี่นะครับในตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่8เปาโลชี้ให้เห็นว่าชาวยิวเนี่ยพวกเขาแสวงหาพระเจ้าก็จริงแต่เขาแสวงหาพระเจ้าไม่พบ พวกเขาก็อุตส่าห์ที่จะสร้างความชอบธรรมของตัวเองขึ้นมา และเปาโลย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมเนี่ยเราไม่สามารถจะเป็นคนชอบธรรมโดยการประพฤติของเราได้ ไม่มีครับไม่มี แม้ว่าโมเสสจะเขียนไว้นะครับในหนังสือเลวีนิติบทที่18ข้อที่5ทุกคนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติจะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น แต่ไม่มีใครครับในโลกนี้ที่จะสามารถทำได้โดยไม่พลาดเลยเว้นแต่พระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นผู้ที่นำความรอดมาถึงมนุษย์พระองค์ไม่มีความผิดบาป เหตุฉะนั้นความชอบธรรมมาจากความเชื่อ เชื่อในใคร เชื่อในตัวขององค์พระเยซูคริสต์ พวกเราทำอะไรบ้างในความเชื่อนั้นเราไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพื่อเราจะได้ความชอบธรรม พระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นผู้นั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต เมื่อเราเชื่อในการกระทำของพระเยซูในการลบล้างความผิดบาปของพวกเราบนไม้กางเขนเพียงแค่นี้พระเจ้านับว่าเราเป็นผู้ที่ชอบธรรม ผู้ที่เชื่อและรับบัพติศมาลบล้างความผิดบาปจะได้รับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน ม้วนต่อไปนะครับเราจะต่อในข้อที่9จนจบนะครับในบทที่10นี้เปาโลจะอธิบายว่าการยอมรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจก็นำความรอดมาให้กับพวกเรา แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่าไม่ใช่ความเชื่อและรับด้วยปากเท่านั้นหลังจากนั้นยังมีข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงการกระทำที่สำแดงออกจากความเชื่อนั้นด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ขอฝากบทเรียนให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่มีโอกาสได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าทุกท่านครับสวัสดีครับ